สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับวันนี้สวนบอนสีคุณธรรมขอนำเสนอสาระดีๆเรื่องบอนใบไทยว่าเป็นยังไงมาฟังกันครับ ไม่ต้องคิดมากครับเพื่อนๆครับเอาง่ายๆนะครับเราไม่วิชาการกันครับบอนใบไทยคือดูหูก่อนหูไม่ฉีกถึงสะดือนี่อย่างแรกครับหูไม่ฉีกถึงสะดือนะครับ เดี๋ยวลองดูใต้ใบเลย ก้านใบไอ้ก้านใบเนี่ยจะมาชนใบเนี่ยเขาเรียกว่าตรงนี้มันเป็นสะดือนะครับ หูจะไม่ฉีกถึงสะดือใบเป็นทรงรูปหัวใจนะครับเป็นรูปหัวใจ แต่ไม่ยาวนี่นะครับ ให้เน้นตรงนี้นะครับบอนใบเป็นรูปหัวใจแต่ไม่ยาวนะครับเพื่อนๆครับ ไม่ว่าจะเป็นใบแบบไหนเรานี่ครับดูอันนี้ครับเนี่ยฮะใบหูไม่ฉีกถึงสะดือ ใบเป็นทรงรูปหัวใจนะครับป้อมๆไม่ใหญ่ไม่ยาวนะนี่ครับนี่มาดูตรงนี้อันนี้อาชัดเห็นไหมดูหูนะครับวางหูนะครับดูทรงใบอ่ะจำเลยจำภาพนี้เลยปั๊บเข้าไปในตาเลยครับในหัวเลยนะ เพราะเราจะไม่วิชาการครับดูง่ายๆครับจะได้รู้ค่อยๆดูกันไปครับอันนี้วันนี้มาเรื่องบอนใบไทยก่อนแล้วค่อยมาต่อกัน อีก หลายๆแบบนะครับ จะได้เป็นพื้นฐานในการดูนะครับเพื่อนๆครับไม่ใครที่รู้แล้วนะครับไม่ดราม่านะจ๊ะนี่ครับดูใต้ใบนี่เห็นไหม สะดือใบนะครับนี่หูจะไม่ฉีกถึงสะดือนะครับเพื่อนๆครับสังเกตง่ายๆและทรงใบเนี่ยผมว่าจำภาพง่ายๆนะครับจำภาพมันเลย มันจะเป็นประมาณนี้ทรงมันเป็นรูปหัวใจ ถ้าบอนใบยาวเนี่ยก็เป็นรูปหัวใจนะแต่จะยาวอันเนี้ยดูทรงไว้แค่นี้พอครับ ไม่ต้องคิดมากครับเพื่อนๆครับเอาง่ายๆเพราะว่าบางทีมันวิชาการเยอะปุ๊บมันจะทำให้งงนะครับเพื่อนๆครับ ครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับบอนใบไทยเดี๋ยวคราวหน้ามาเป็นเรื่องบอนใบยาวครับเพื่อนๆครับ บอนใบไทยหูไม่ฉีกถึงสะดือนะครับ เป็นใบทรงรูปหัวใจป้อมๆนะครับไม่ยาวนะครับก้านใบกลมชนที่กลางสะดือไม่หูไม่ฉีกนะครับเพื่อนๆครับเน้นตรงนี้ครับ และมาพบกันใหม่กับสวนบอนสีคุณธรรมในคลิปหน้านะครับกับบอนใบยาวนะครับแต่ถ้าเกิด วันต่อไปมีบอนดีๆอะไรมาผมเอามาลงก่อนนะ <laughs> แล้วพบกันใหม่นะครับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ